ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ละครแนวชีวิตที่ท้าทายความสามารถนักแสดงอีกหนึ่งเรื่องกับดาวหลงฟ้า เรื่องนี้พลิกโฉมเชอรี่เข็มอัปสรให้เป็นคนใจร้ายอย่างไร ลองไปชมกันค่ะ
เรื่องนี้รับบทเป็นน้ำหวานค่ะ น้ำหวานจะเป็นแบบเด็กขี้อิจฉาด้วยอ่ะ เห็นใครดีเกินหน้าไม่ได้ฉันต้องเป็นที่หนึ่ง ยากไหม ร้ายมากเลยเปิดเรื่องมาก็แบบ คือไม่ไม่รักสัตว์ <laughs> เป็นคนไม่รักสัตว์แบบว่าเอาแมวมากินนกสุดฤทธิ์
ต้องย้อนอายุลงไปตั้งหลายปีเพื่อใส่ชุดนักเรียนอีกครั้ง เรื่องนี้จะถูกใจหรือไม่น้องเชอรี่มีคำตอบให้ค่ะ
วันแรกก็แบบเขินนะแบบว่า <laughs> ถักเปียสองข้างเราอยู่มัธยมเรายังไม่ทำผมแบบนี้เลย
รับบทเป็นหนุ่มใหญ่ที่มาหลงรักสาวสวย สองหนุ่มต้องทำตัวอย่างไรให้หวานแหววถูกใจสาวเจ้า เราไปแอบดูกันนะคะ
จริงๆแล้วเราสองคนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ฮะ
แต่ว่ามันมาพังเพราะ
ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
อ่า อะไรทำนองนั้น
สวยเหลือเกินนะครับ
อือฮึ
ก็ต่างคนก็ต่างจีบกัน แล้วก็มีเบิ้ลกันอยู่เรื่อยๆในเรื่อง
เป็นพระเอกในเรื่องนี้นายอั้มต้องทนแบบสุดๆ เพราะรับบทอย่างไร และจะอดทนได้นานขนาดไหนกันเนี่ย
ในเรื่องดอมก็จะเป็นเอ่อรับเป็นนายบำเรอของนางเอกครับ คอยบำเรออารมณ์แล้วก็ระบายอารมณ์ มันจะเป็นฉากที่ที่อ้ำต้องต้องจับเขาแบบว่าโกรธโมโหมากเพราะว่าเขาปล่อยนกเนี่ยเขาไปไอ้ปล่อยแมวเขาไปกินในกรงนกของของของอ้ำที่เลี้ยงไว้ในเรื่องนะครับ แล้วก็เลยบีบเขาแล้ว <laughs> พอดีอ้ำแรงผู้ชายแล้วตัวเชอรี่เขาเล็กมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บจนต้องบีบเสร็จบทที่เขาต้องพูดต่อก็พูดต่อไม่ได้ <laughs> เพราะเขาเจ็บครับ
จำเอาไว้ อย่ามาขัดใจฉันอีก เปีย
เก็บตกมาฝากกับภาพหลุดๆหน้ากล้องและหลังกอง ใครเป็นใครชมดูค่ะ
มันกลัว พร้อมแล้วค่ะทางนี้พร้อม
พร้อมไหม โคตรพร้อมเลยครับ พร้อมครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ